สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยครับกับคนชื่ออุ้มนะครับ กลับมาให้แนวทางสำหรับคอหวยเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาให้แนวทางหวยฮานอยนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 22 นะครับ ธันวาคมนะครับขออภัย 2566 นะครับสำหรับหวยฮานอย หวยฮานอยนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติและก็ฮานอย VIP นะครับ พิเศษ ปกติ และก็ VIP นะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับสำหรับหวยฮานอยนะครับ ประจำวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 22 นะครับ ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ คัดมาให้ตามสูตรเช่นเคยนะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับมีหลุดมีเข้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับคัดมาให้กันเช่นเคยนะครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับ วิ่งบวกรูดนะครับ สำหรับหวยฮานอยวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมนะครับ 2566 ครับ วิ่งรูดกันที่ 1 นะครับ1แล้วก็ 7 นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับ 1 แล้วก็ 7 ครับสำหรับหวยฮานอยประจำวันศุกร์ที่ 22 นะครับธันวาคม 2566 นะครับ คู่เจาะจับให้ที่ 31 นะครับ 71 แล้วก็ 91 นะครับ หลักที่ 7 นะครับ 74 76นะครับ แล้วก็79นะครับ นี่คือหวยฮานอยนะครับประจำวันศุกร์ที่22นะครับธันวาคม 2566 นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับใช้ได้ทั้ง4ฮานอยนะครับ สายวิ่งสายรูดวิ่งรูดกันที่1นะครับ แล้วก็7ครับ คู่เจาะจับให้ที่317191นะครับ74 76 79นะครับ หรือใครที่ นำไปจับคู่เองก็ได้นะครับ ถ้าไม่โดนใจที่จับคู่ให้ก็จับคู่กันเองได้นะครับแต่สายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูด กันที่1แล้วก็7นะครับ หวยให้ตามสูตรนะครับ มีหลุดมีเข้าครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับเป็นแค่แนวทางประกอบการตัดสินใจของทุกคนทุกท่านนะครับอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคอหวยฮานอยนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อมีโชคมีลาภมีวาสนาร่วมกันนะครับ เฮงเฮงรวยรวยนะครับโชคดีกันทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ